พี่จันครับ ทำไมไม่ยิ้มให้ผมบ้างเลย หรือว่าวันนี้ผมหล่อไม่พอ เสียงทุ้มนุ่มของหนุ่มวัยยี่สิบ เจ้าของเรือนผมหยักศก ยืนพิงรั้วไม้ แววตาขี้เล่นประสานกับดวงตาเรียบนิ่งของหญิงไม้วัยสามสิบห้า จันยกแก้วรดน้ำต้นไม้อย่างไม่ใส่ใจ แต่มุมปากกลับกระตุกนิดๆ แค่ยี่สิบ ยังไม่พ้นกลิ่นน้ำนม อย่ามาอ่อยพี่เลย อ่อยเหรอครับ ผมเปล่านะ ผมแค่ชอบมองผู้หญิงสวยที่อยู่ข้างบ้าน เขายิ้ม ดวงตากลมโตเป็นประกาย วันนั้น เขายังแค่เด็กหนุ่มช่างพูด ไม่มีอะไรนอกจากรอยยิ้ม กับถ้อยคำเล่นลิ้น แต่วันต่อมา เขายื่นมือมาช่วยเธอหิ้วของ พร้อมสายตาเว้าวอนที่ดูจริงจังขึ้นกว่าเดิม วันถัดมา เขาแกล้งทำเป็นหลงลืมของไว้หน้าบ้านเธอ และวันหนึ่ง เขาหยุดมองเธอด้วยสายตาล้อเลียน กลายเป็นสายตาร้อนแรง ที่ทำให้หัวใจของจันสั่นไหว จนเผลอหลบตา จันยังคงรดน้ำต้นโมกริมรั้วบ้านเช่นทุกเย็น กลิ่นดินเปียกชื้นลอยอวนในอากาศ ยามเย็นในฤดูร้อน ที่ดูจะอุ่นเกินไปสำหรับคนหัวใจอ่อนไหว ยิ่งเมื่อข้างบ้าน มีเจ้าหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่เริ่มรู้ตัว ว่ารอยยิ้มของเขา ไม่ใช่แค่เล่นขำๆอีกต่อไป พี่จันครับ ไม่เบื่อบ้างเหรอครับ รดน้ำต้นไม้คนเดียวทุกวัน ผมมาช่วยไหม เสียงทุ้มปนขี้เล่นลอยมาอีกแล้ว จากริมรั้วที่คุ้นเคย เธอไม่หันกลับไปมอง แต่รู้ว่าเขายืนอยู่ตรงไหน ใกล้พอให้ได้ยินเสียงรองเท้าแตะลากไปมากับพื้นซีเมนต์ และใกล้พอจะได้กลิ่นสบู่หอมจางๆ จากผิวของเด็กหนุ่มยี่สิบปีคนนั้น ไม่ต้องช่วยหรอก แค่ไม่กวนก็พอแล้ว เธอตอบเรียบๆ แต่เขากลับหัวเราะในลำคอ เสียงนุ่มที่เหมือนจงใจจะสั่นเบาๆ ในอกเธอทุกครั้งที่ได้ยิน พี่ใจร้ายนะครับ ผมก็แค่เหงา ไม่มีใครให้คุยด้วย แล้วเขาก็ทำเหมือนทุกวัน พิงรั้ว ยิ้มตาหยี แล้วโยนประโยคคล้ายหยอก คล้ายจีบ มาให้เธอรับหรือปัดตามใจ วันแรก เธอเพียงแค่ยิ้มบางๆ แล้วเดินหนี แต่ทุกวันนี้ เธอกลับเผลอยืนรดน้ำช้าลง เผลอฟังเขานานขึ้น และเผลอรู้สึกว่า ช่วงเย็นจะขาดอะไรบางอย่าง ถ้าไม่ได้ยินเสียงของเขา วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังครับพี่ เธอสะดุ้งนิดๆ เมื่อรู้ว่าเขาสังเกต วันนี้เธอใส่แค่เสื้อกล้ามสีขาว กับผ้าถุงลายดอกไม้ธรรมดา แต่คอเสื้อแอบต่ำกว่าปกติเล็กน้อย เพราะอากาศร้อน และเธอรู้ตัวว่า ไม่ได้ติดกระดุมเม็ดบนสุด ก็นี่บ้านพี่ จะใส่อะไรก็เรื่องของพี่ เธอพยายามตอบเสียงนิ่ง แต่กลับไม่กล้าหันไปสบตาเขา เพราะกลัวว่าแววตาของเขา จะเป็นแบบเมื่อวาน แบบที่ทำให้หัวใจเธอร้อนวูบ จนอยากหนีขึ้นบ้าน วันหนึ่ง เขาหิ้วถุงขนมมาหย่อนหน้าประตู แล้วส่งเสียงแกล้ง พี่จันครับ ผมเผลอซื้อมาสองถุง เอาไว้พี่กินแก้เหงาก็แล้วกัน อีกวันหนึ่ง เขามาพร้อมหนังสือที่เธอเคยพูดถึงโดยไม่ตั้งใจ พี่เคยบ่นอยากอ่านเล่มนี้ ผมเลยไปยืมมาให้ การกระทำเล็กๆเหล่านั้น เหมือนหมาหยอกไก่ ขำๆ ไม่จริงจัง แต่จันเริ่มรู้ว่า เธอกำลังไม่แน่ใจ ว่าความรู้สึกของเขาหยอกจริงหรือเปล่า ที่แน่ๆ คือ หัวใจของเธอ ไม่ได้เล่นด้วยแบบขำๆอีกต่อไปแล้ว คืนวันเสาร์ พระจันทร์เต็มดวงทอแสงลอดผ่านม่านบางๆ อากาศร้อน จนเธอต้องเปิดหน้าต่างออกเล็กน้อย เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นที่ประตูรั้ว เขายืนอยู่ตรงนั้น ใส่เสื้อยืดสีดำ กางเกงขาสั้น สะพายกระเป๋าผ้าไว้ข้างลำตัว ผมมีปัญหานิดหน่อยครับ พ่อแม่ไม่อยู่ แล้วไฟในบ้านดับ เปิดคอมทำงานไม่ได้เลย เขาทำหน้าเศร้า แบบจงใจให้ดูน่าสงสาร จันมองเขานิ่ง แต่สุดท้ายก็เปิดประตูให้ ขอผมนั่งในห้องนั่งเล่นพี่แป๊บได้ไหมครับ ผมมีรายงานต้องส่ง เขาไม่ใช่เด็กแล้ว ไม่ใช่แค่ลูกชายของเพื่อนบ้านในความหมายเดิม เขามีไหล่กว้างกว่าเดิม น้ำเสียงหนักแน่นกว่าเดิม และสายตาที่สะกิดบางอย่างในใจเธอ แต่เธอก็ยังเปิดประตูให้ เพราะอยากรู้ว่า ตัวเองไหวแค่ไหนกับเกมหยอกนี้ เขานั่งเปิดโน้ตบุ๊กที่โต๊ะ เธอนั่งฝั่งตรงข้าม มือถือหนังสือแต่ สายตากลับวอกแวกไปมองมือเขา ไหล่เขา และความนิ่งที่ไม่ค่อยเหมือนเดิม พี่ครับ เสียงเรียกเบาๆ เธอเงยหน้าขึ้น เขาโน้มตัวเล็กน้อย สายตาเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากขี้เล่นเป็นจ้องลึก ถ้าผมบอกว่าผมชอบพี่จริงๆ ไม่ได้แค่แกล้งจีบ พี่จะไล่ผมออกไหมครับ จันเงียบ หัวใจเต้นแรงจนกลัวว่าเขาจะได้ยิน เธออยากตอบว่า ไม่เอาหน้ายังเด็กอยู่เลย แต่กลับพูดไม่ได้สักคำ เขาโน้มตัวเข้าใกล้อีกนิด กลิ่นสบู่อ่อนๆกับไอร้อนจากร่างกายเขา แต่เข้ามาใกล้ในระดับที่รู้สึกได้ พี่ เขาเรียกอีกครั้ง ก่อนที่มือของเขาจะแตะเบาๆที่ปลายผมของเธอ ไล้ผ่านแก้ม แล้วหยุดอยู่ที่ปลายคาง ผมขอแค่ครั้งเดียว ถ้าพี่ไม่รู้สึกอะไรกับผมเลย พรุ่งนี้ผมจะไม่มากวนพี่อีก ประโยคนั้นไม่ได้เร่ง ไม่ได้คุกคาม แต่มันทำให้เธอลืมหายใจ เมื่อริมฝีปากของเขาแตะลงมา ชา นุ่ม และเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ที่เธอไม่ได้สัมผัสมานาน เธอไม่ได้ผลักเขาออก ไม่แม้แต่จะขยับ คืนนั้นไม่ใช่คืนแห่งความพลั้งเผลอ แต่คือคืนที่เธอปล่อยให้ตนเองยอมรับ ว่ากำแพงที่ตั้งไว้ พังลงอย่างสงบ สองร่างแนบชิดบนโซฟา มือของเขาไม่รีบร้อน แต่แน่วแน่ สัมผัสของเขาไม่หยาบคาย แต่ลึกซึ้ง ราวกับต้องการบอกว่า ผมรอวันนี้มานาน จันหลับตา ปล่อยใจและร่างให้ล่องลอยไปตามอ้อมกอดของเด็กหนุ่มข้างบ้าน คนที่วันหนึ่ง เคยแค่ส่งเสียงจากรั้วไม้ แต่วันนี้ เขาได้เป็นคนที่เธอยอมให้เข้ามา ในความเงียบเหงา และในห้องหัวใจ จันไม่แน่ใจว่ามันเริ่มตรงไหน ตอนที่มือเขาไล่ผ่านแนวผมอย่างเบาที่สุด หรือริมฝีปากที่จูบลงมาราวกลัวว่าเธอจะผลักหนี แต่สิ่งที่เธอแน่ใจคือ เธอไม่ได้ผลักเขาออก ไม่ได้ขยับหนี ไม่ได้พูดว่าอย่า ทั้งที่ในอดีต เคยเอ่ยคำนั้นกับใครอีกหลายคนโดยไม่ลังเล คืนเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจที่สลับกันถี่บ้างลึกบ้าง ในแสงไฟสลัวของห้องนั่งเล่น ไหล่ของเขาอุ่น และเต็มแน่นอย่างผู้ชาย ที่ผ่านวัยละอ่อนมาเพียงไม่กี่ปี แต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้อ่อนหัดเลยสักนิด เขาไม่เร่ง เธอสังเกตได้จากทุกการเคลื่อนไหว มือที่ประคองมือเธอไว้แน่น แค่พอให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ ริมฝีปากที่ไล้เบาๆ ตรงแนวกรามคอ และไหล่ อย่างเกรงใจความลังเลในใจเธอ จันปล่อยใจให้ไหลตามแรงดึงดูดนั้น ไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่เพราะเธอรู้ตัวมาหลายวันแล้ว ว่าเด็กคนนี้กำลังค่อยๆเข้ามายืนอยู่ตรงกลางของใจเธอ โดยไม่ขออนุญาต เขากระซิบเสียงพร่า ผมจะไม่ทำอะไร ถ้าพี่ไม่ต้องการ แค่ขออยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็พอ แต่ในตอนที่เขาพูด จันกลับยกมือขึ้นแตะแก้มเขาเบาๆ เป็นฝ่ายโน้มหน้าเขาลงมา คำตอบของเธอไม่ใช่ถ้อยคำ แต่คือการยินยอม อย่างช้าๆและอบอุ่น เสื้อยืดตัวบางถูกปลดออกทีละชั้น เธอไม่ละสายตาจากแผ่นอกแน่นตึงของเขา ที่ยังคงหายใจลึกด้วยความตื่นเต้นปนเกรงใจ เขากลับมองเธอด้วยสายตาที่ไม่หลบ ไม่หื่น ไม่หุนหัน มีเพียงความปรารถนาที่อ่อนโยน จนเธอใจอ่อน เมื่อเขาก้มลงจูบริมฝีปากเธออีกครั้ง เธอสัมผัสได้ถึงความตั้งใจในทุกการแตะต้อง เขาไม่เพียงแค่อยากได้เธอ เขากำลังบอกว่า อยากดูแลหัวใจของเธอ ผ่านสัมผัสทุกจุด ในห้วงเวลานั้น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างช้าๆ ราวกับเขาต้องการให้ทุกอนูผิวของเธอจดจำ ว่าแม้ร่างกายเขายังอ่อนวัยกว่า แต่หัวใจเขาโตพอ ที่จะรับผิดชอบทุกอย่างที่เธอยอมให้เขาได้ แผ่นหลังเธอแนบกับโซฟาผ้านุ่ม แขนเขาประคองอย่างระวัง ริมฝีปากเขากดจูบเธอทีละน้อย ไล่จากหัวไหล่ขึ้นมาถึงมุมปาก ดวงตาของเขา ไม่ละจากเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว เหมือนกลัวว่า ถ้าเธอเปลี่ยนใจ เขาจะหยุดทุกอย่างทันที แต่จันไม่เปลี่ยนใจ ในคืนที่โลกภายนอกเงียบสงบ ในบ้านหลังเล็กๆ ที่มีเพียงเสียงแอร์อ่อนๆกับเสียงลมหายใจสองจังหวะ เขาและเธอ เคลื่อนไหวประสานกันช้าๆ ไม่เร่งเร้าไม่ดิบเถื่อน แต่เป็นความแนบชิด ที่อบอุ่น ละเอียดอ่อน และจริงใจ เธอไม่รู้ว่าโลกจะคิดอย่างไร กับคำว่า ผู้หญิงอายุมากกว่า หรือเด็กข้างบ้าน เธอเองยังสงสัยอยู่ทุกวัน ว่ามันจะไปได้แค่ไหน แต่เมื่อมองเขา เธอกลับเห็นเพียงคนคนหนึ่ง ที่กล้าพอจะก้าวเข้ามา เธอรู้เพียงอย่างเดียวว่า ความสัมพันธ์ในค่ำคืนนี้ คือสิ่งที่เกิดจาก ความต้องการตรงกลางของทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่เพราะใครล่อลวงใคร หลังจากทุกอย่างสงบ เขานอนตะแคงมองหน้าเธอ ใกล้จนเห็นแม้แต่ ไฝเม็ดจิ๋วใต้ตา ที่เธอไม่เคยคิดว่ามีใครจะสังเกต พี่รู้ไหม ตั้งแต่ผมจำความได้ พี่คือคนที่ผมไม่เคยกล้าคิดเกินเลย แต่กลับเฝ้าคิดถึงทุกวัน คำพูดนั้นธรรมดา แต่เธอกลับรู้สึกเหมือน หัวใจถูกรัดแน่นด้วยมือบางอย่าง เธอยกมือขึ้นแตะหน้าผากเขาเบาๆ แล้วกระซิบตอบ งั้นอย่าหายไปพรุ่งนี้ก็พอ เขายิ้ม ยิ้มที่ไม่มีรอยหยอกไม่มีแววเล่น มีเพียงความจริงใจในสายตา ที่ทำให้จันรู้ว่า เธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว เสียงนกร้องแว่วๆมาจากหลังบ้าน แสงแดดอ่อน ลอดผ่านช่องหน้าต่าง ลงกระทบปลายเท้าจัน เธอขยับตัวเบาๆ รู้สึกถึงไออุ่น จากแผ่นอกที่แนบอยู่ข้างหลัง เด็กคนนั้นยังหลับตา ลมหายใจสม่ำเสมอ อ้อมแขนที่โอบรอบเอวเธอแน่น แต่ไม่รัดรึง ราวกับกลัวว่าเธอจะละลายหายไป ถ้าเผลอคลายอ้อมแขน จันมองเขาอยู่พักหนึ่ง มองใบหน้าที่เคยแค่เห็นผ่านรั้วบ้าน มองผิวที่ยังเต็มแน่นด้วยวัยหนุ่ม เธอเคยคิดว่า เขาแค่หยอกเล่น แต่วันนี้ เขาพิสูจน์ให้เธอเห็นแล้วว่า เขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไป เขารู้วิธีแต่หัวใจผู้หญิงคนหนึ่ง และเธอเองก็ยอมให้เขาทำ เธอเอื้อมมือ หยิบผ้าห่มขึ้นคลุมบ่าทั้งคู่ไว้เบาๆ กลัวว่าอากาศเช้าจะเย็นเกินไป แล้วกระซิบกับตัวเองในใจ ยังไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้ ขอแค่เช้านี้อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็พอ เมื่อเขาตื่นขึ้นมา ดวงตาที่เคยซุกซน กลับนิ่งอย่างจริงจัง เขาไม่พูดอะไร แค่โน้มหน้ามาซุกซอกคอเธอ แล้วกระซิบแผ่ว ผมยังไม่อยากกลับบ้านเลย จันหัวเราะในลำคอเบาๆ พร้อมลูบกลุ่มผมหยักศกของเขา เดี๋ยวแม่เธอจะมาตามถึงรั้วอีกหรอก งั้นพี่ต้องช่วยแกล้งว่า ผมมาซ่อมปลั๊กไฟ แล้วพลาดนอนเผลอที่โซฟา เขายิ้มตาเป็นประกาย ใบหน้าซุกลงที่อกเธออย่างไม่อาย จันตีมือเขาเบาๆ แต่ไม่ถอยหนี ความอบอุ่นของเขา มันปลุกบางอย่างในตัวเธอ ที่หลับไหลมานาน หลังม่านหน้าต่างที่ยังไม่เปิดออก ช่วงบ่ายวันนั้น จันยืนรดน้ำต้นไม้เหมือนเคย เขาเดินผ่านหน้าบ้าน ในชุดนักศึกษากับกระเป๋าคาดไหล่ สายตาประสานกันครู่เดียว พอให้รู้ว่า เรารู้กันอยู่สองคน เขาไม่หยุดทัก ไม่อ่อยเหมือนทุกวันก่อนหน้า แต่เดินเลยไป แล้วหันมายิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่มีความลับซ่อนอยู่ หัวใจของจันเต้นแรง แต่ยังคงรดน้ำด้วยท่าทางปกติ ไม่มีใครในซอยรู้ว่า เธอเคยนอนหลับในอ้อมแขนเขาเมื่อคืนนั้น ไม่มีใครรู้ว่า ทุกสัมผัสที่เขาเคยมอบให้ ไม่ใช่แค่เรื่องชั่ววูบ แต่คือการสื่อว่า ต่อจากนี้ เขาจะไม่ยอมเป็นเด็กข้างบ้านธรรมดาอีกต่อไป หากต้องซ่อน ก็ขอให้เป็นการซ่อนที่มีความหมาย หากยังไม่ถึงเวลาบอกใคร ก็ไม่เป็นไร เพราะเธอกำลังค่อยๆเชื่อว่า ผู้ชายคนนี้ ไม่ได้เข้ามาเพียงแค่เพื่อผ่าน แต่เข้ามาเพื่ออยู่ แม้จะยังไม่มีชื่อเรียกความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจน วันนั้นแดดร้อนจัดกว่าปกติ จันเพิ่งกลับมาจากซื้อของ เจอเขานั่งอยู่ที่หน้ารั้วบ้าน เสื้อนักศึกษาหลุดจากชายกางเกง มือข้างหนึ่งถือขวดน้ำ อีกข้างถือโทรศัพท์ บนหน้าจอ มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงวัยใกล้เคียงกัน ดังกังวานอย่างเป็นกันเอง เอาพี่จัน เขาหันมาทักเมื่อเห็นเธอ เงยหน้าขึ้นยิ้มเต็มหน้า จันเพียงพยักหน้าเล็กน้อย มือยังถือถุงของแน่น วันนี้เรียนเยอะเหรอ อืม ไม่เท่าไหร่ แต่โดนเพื่อนลากไปงานโปรเจกต์ที่คณะ นั่งหัวเราะกันอยู่เกือบชั่วโมง เขาว่าแล้วหัวเราะต่อ ยังไม่รู้เลยว่าทุกคำของเขากำลังบิดในใจของเธอ ในถุงผ้าของจัน มีขนมเค้กชิ้นเล็กๆ ที่เธอแวะซื้อมาให้เขาตั้งใจไว้แล้ว แต่ตอนนี้ เธอกลับลังเล ไม่ได้ยื่นให้ทันทีเหมือนทุกครั้ง สายตาเธอไล้ไปตามต้นแขนของเขา มีคราบลิปสติกจางๆบนแขนเสื้อ เธอไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า และไม่กล้าถาม แต่ความรู้สึก มันมาก่อนเหตุผลเสมอ คืนนั้น เขาส่งข้อความมาหาเหมือนทุกวัน วันนี้ไม่ได้อยู่ใกล้พี่เลย คิดถึงนะครับ จันอ่านข้อความนั้นซ้ำไปมา มือเธอลูบผ่านหน้าจอเบาๆ แต่ไม่พิมพ์ตอบกลับในทันที ไม่ใช่เพราะไม่คิดถึง แต่เพราะกำลังหาคำตอบ ให้ความรู้สึกที่แปลกประหลาดในใจ ความรู้สึกที่เหมือนอะไรบางอย่างของเธอกำลังถูกแบ่งไป วันต่อมา เขาแวะมาหาตอนเย็น ถือขนมที่เธอเคยบ่นว่าอยากกินเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่หาซื้อไม่ได้ เจอมาวันนี้ เลยรีบซื้อมาให้เลยครับ เธอยิ้ม ครึ่งปาก และยื่นมือไปรับมาอย่างนิ่งๆ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย พี่ไม่ดีใจเลยเหรอ ก็ดีใจ แต่คิดว่าคนอื่นคงดีใจกว่านี้นะ เขาเงียบไป ก่อนจะถามเสียงเบา พี่กำลังหึงผมอยู่เหรอ จันไม่ตอบ แต่สายตาเธอหลบไปด้านข้างเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนแน่นอก เขาก้าวเข้ามาใกล้ ช้อนคางเธอขึ้นให้สบตา พี่หึงผมได้ ถ้าพี่ยอมเป็นเจ้าของ เธอสบตาเขา นานพอที่จะให้ใจเปิดเผยในดวงตา จากนั้นก็ถอนหายใจเบาๆ แต่เรายังไม่ได้ตกลงว่าเราเป็นอะไรกัน เขาโน้มหน้าลงมา กระซิบชิดหู งั้นคืนนี้ ให้ผมพิสูจน์ว่าผมเป็นของพี่คนเดียว และในคืนนั้น สัมผัสของเขากลับมาอีกครั้ง คราวนี้ หนักแน่นขึ้น ไม่เพียงแค่ต้องการ แต่คือการยืนยันสิทธิ์ ที่เธอเองก็เผลอยอมรับไปโดยไม่ตั้งใจ ประตูบ้านปิดลงเบาๆ ราวกับกลัวเสียงจะหลุดลอดออกไป จันเดินนำเขาเข้ามาในบ้าน แสงไฟสลัวจากโคมในมุมห้องทำให้ทุกอย่างดูอ่อนโยนลง เธอไม่พูดอะไรต่อ ปล่อยให้ความเงียบค่อยๆ คลี่คลาย และเป็นเขาที่เดินเข้ามาใกล้จากด้านหลัง วงแขนอุ่น โอบเอวเธอไว้อย่างรู้จังหวะ จมูกแตะลงที่แก้มเธอเบาๆ เหมือนคำขอโทษที่ไม่ต้องใช้คำพูด พี่จัน เสียงเขาเบากว่ากระซิบ ผมไม่ได้ให้ใครเข้าใกล้แบบนี้เลย เธอหันมามองเขา ไม่ถามว่าแน่ใจเหรอ เพราะเธอรู้ดี ว่าในสายตาของเขา มีเพียงเธอ ทุกคำที่เขาไม่พูด ถูกถ่ายทอดผ่านสัมผัสที่อ่อนโยนแต่แน่วแน่ ริมฝีปากที่เคยพูดจาขี้เล่น ตอนนี้แตะที่ริมฝีปากเธอด้วยความจริงจัง จูบของเขาไม่เร่งเร้า กลับค่อยๆลึกซึ้งลงทีละน้อย ราวกับกำลังยืนยัน ว่าเธอคือคนที่เขาเลือกแล้ว มือของเขาลูบไหล่เธอผ่านเนื้อผ้าบางเบา ลมหายใจร้อนที่กระทบซอกคอเธอทำให้จันหลับตาแน่น เธอไม่คิดเลยว่า แค่สัมผัสเดียวจากเขา จะทำให้ร่างกายที่เคยนิ่งเฉย กลับลุกวาบเหมือนแสงไฟที่ถูกจุดขึ้นกลางอก เขาไม่พูดมาก ไม่หยอก ไม่ขี้เล่น คืนนี้เขาไม่ใช่เด็กชายข้างบ้าน แต่เป็นชายหนุ่มที่รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ ต้องการการโอบกอดแบบไหน จันปล่อยให้ตัวเองถูกพาไปถึงเตียง ปลายนิ้วของเขาสัมผัสลงบนผิวของเธอ ด้วยความอ่อนโยนและเคารพ ทุกการแตะไม่ได้เร่งเร้าให้หวั่นไหว แต่มันสั่นไหวเองจากข้างใน เมื่อเธอหลับตา และยอมปล่อยใจลงในอ้อมแขนของเขาอีกครั้ง เธอไม่กลัวคำว่าต่างวัย ไม่กลัวคำว่าไม่เหมาะสม เพราะคืนนี้ เขาไม่ได้แค่กอดเธอด้วยร่างกาย แต่เขากำลังขอสิทธิ์ในการเป็นคนที่เธอห่วงได้ และเธอก็ ยินดีที่จะหวง แม้จะยังไม่มีสถานะให้เรียก ข่าวลือเริ่มซุบซิบกันเบาๆในซอย จากเรื่องที่เขาชอบแวะบ้านเธอตอนเย็น จากคำบ่นของป้าข้างบ้าน ที่ชอบเปิดหน้าต่างดูคนเดินผ่าน จากแม่ของเขา ที่เริ่มเอะใจว่าทำไมลูกชายกลับบ้านดึกกว่าปกติ และเสื้อกลิ่นน้ำหอมก็เปลี่ยนไป วันหนึ่งหลังสอบไฟนอลเสร็จ เขาแวะมาหาเธอ พร้อมดอกไม้ช่อเล็กๆ ไม่ใช่กุหลาบ แต่เป็นดอกกล้วยไหมแคระ จันมองมัน แล้วยิ้ม น้ำตาคลอเบ้า ของขวัญสอบเสร็จเหรอ เธอถาม ของขวัญสำหรับพี่ ที่อดทนกับผมมาตลอดต่างหากเขาตอบ เธอยิ้ม มือไล้กลีบดอกเบาๆแล้วเอ่ยเสียงสั่น พี่ไม่คิดว่าจะมีใครเลือกพี่ ในวัยนี้ แบบที่ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องหลบสายตาใคร เขาก้าวเข้ามาใกล้ กุมมือเธอแน่น โลกนี้มันเต็มไปด้วยเสียงคนอื่นพี่ แต่ผมฟังแค่เสียงหัวใจตัวเอง เธอหัวเราะเบาๆ น้ำตาหนึ่งหยดไหลลงแก้ม ก่อนจะยกมือเช็ดมันออก แล้วเขาก็พูดคำที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินเร็วขนาดนี้ ผมจะพาพี่ไปเจอแม่ ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนบ้าน แต่ในฐานะคนที่ผมรัก วันนั้นเอง เธอจึงนั่งอยู่ตรงข้ามแม่ของเขาในร้านกาแฟ มือประสานกับเขาใต้โต๊ะ แม่ไม่ได้ตกใจมากเท่าที่จันคิด แค่ถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ แม่เดาไว้แล้วล่ะ ว่าลูกแม่ไม่ได้มาตีสนิทเขา เพื่อรดน้ำต้นไม้เล่นเฉยๆ เขาหัวเราะกลบเกลื่อน ส่วนเธอก็ได้แต่ก้มหน้า แต่ในคำพูดของแม่ ไม่มีความโกรธ ไม่มีการต่อต้าน มีแต่ความเป็นห่วงแบบผู้ใหญ่ ที่มองเห็นอะไรในแววตาทั้งสองคน มากพอ หลังจากวันนั้น เขาไม่ต้องย่องเข้าบ้านเธอในยามค่ำอีก เธอไม่ต้องแกล้งทำเป็นเพื่อนบ้านใจดี ต่อหน้าคนอื่นอีก จันไม่ใช่ผู้หญิงที่โลกคาดหวังให้คู่กับเขา แต่เธอคือผู้หญิงที่หัวใจของเขาเลือกเอง และสำหรับเธอ เขาอาจเป็นรักที่มาช้า แต่กลับเป็นความรักที่พอดีที่สุดในชีวิต รักต่างวัยไม่ใช่ความผิดปกติ มันแค่ต้องใช้หัวใจ ที่กล้าพอจะยืนเคียงกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสายตาใคร เพราะในท้ายที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่ใช่เสียงจากโลกภายนอก แต่คือเสียงในใจสองดวง ที่ยืนยันว่าเรายังอยากเดินไปด้วยกันต่อ บางครั้ง ความรักที่อบอุ่นและจริงใจอาจไม่มาในรูปแบบที่ใครคาดหวัง แต่อยู่ที่ว่า เรากล้าพอจะยอมรับมันหรือเปล่า ถ้าคุณเคยมีความรักที่ต้องแอบซ่อนไว้หลังม่านบางๆเหมือนพี่จัน ลองเล่าให้เราฟังได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พี่จันกับหนุ่มข้างบ้าน อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้ใครบางคนที่อาจกำลังรอใครสักคนอยู่เช่นกันค่ะ